ก็ทางร้านเราก็เน้นไปทางด้านอาหารเหนือนะครับผมร้านเราก็อยู่ในมิชลินไกด์ปี 2024 กับ 2025 ครับผมทางร้านเราก็จะเน้นในการที่เราจะยกระดับอาหารเหนือให้เป็น FineDining ครับโดยที่เราจะใช้วัตถุดิบพื้นบ้านแล้วก็จานอาหารเหนือที่หาทานยากแล้วก็หรือว่าจานอาหารเหนือยอดฮิตของแต่ละจังหวัดภาคเหนือเพื่อมายกระดับให้เป็น FineDining ครับผม อย่างอาหารเหนือที่บ้านเราทุกวันนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ ดังหรือว่าเป็นที่รู้จักเท่าอาหารใต้นะครับผม เป้าหมายของร้านนอตก็คือการที่เราจะนำอาหารเหนือมา present ให้ทั้งคนกรุงเทพแล้วก็ชาวต่างชาติได้มาลิ้มลองครับ
คอนนี้ก็จะเป็น กลิ่นอายพรมแดนน้ำพริกข่านะครับผมตัวนี้ inspiration มาจากน้ำพริกข่าของทางแม่ฮ่องสอนนะครับตัวน้ำพริกข่าทางแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาจะนิยมทานคู่กับสัตว์ที่เป็นเนื้อแดง เพราะอยากให้ค่าความแบบกลิ่นสาบกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์นะครับเลยใช้เป็นน้ำพริกข่าเอามา วันนี้เราได้เป็นตัวหมูนะครับเป็นหัวไหล่ของหมูนะครับเอามาซูวีไว้ 2 ชั่วโมงครับแล้วก็เอามา grill กับ oil ที่เป็นของขมิ้นแล้วก็ข่าย่างครับก็จะได้กลิ่นอโรมาที่แบบครุกรุ่นเลย แล้วก็on top ด้านบนครับจะเป็นพริกไทยจากตรังนะครับ จะมีพริกไทยแดงพริกไทยชมพู แล้วก็พริกไทยสดนะครับเรียงตามลำดับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้spice ของแต่ละคำครับมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไป แล้วก็เสิร์ฟมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตัว kale นะครับทอดมาเพิ่ม texture กรอบนะครับ on top อยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัว mayo พริกนะครับเพิ่มความเข้มข้นของซอสน้ำพริกข่านะครับ แล้วก็มีpop-up เล็กๆนะครับ ตัวนั้นก็จะเป็นเห็ดเผาะนะครับจากภูเขา ตัวนี้เรามาต้มกับ เกลือกับตะไคร้นะครับ เพื่อเสริมกลิ่นให้เห็ดตัวนี้มีเอกลักษณ์มากขึ้นครับ แล้วก็สามารถทานทุกอย่างรวมกันได้เลยครับผม enjoy ครับ
เราได้นำวัตถุดิบท้องถิ่นมายกระดับเพื่อสนับสนุนเกษตรกรไทย และถ้าใครอยากมาลองร้านอาหารเหนือ ที่อาหารอาจจะหน้าตาไม่ได้เหมือนเดิม แต่ว่ารสชาติดั้งเดิม เชิญชวนทุกท่านมาลองอาหารเหนือที่ร้านนอตซอยสุขุมวิท 33 ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ